จำใจห่างลูกเลือกอยู่กับพ่อ ชีวิตปัจจุบันจ๋า ญาสุมินทร์ อดีตพิธีกรคู่ขวัญ นีโน่ ทำสวยใช้หนี้สิบล้าน สำหรับจ๋า ญาสุมินทร์ สีดาตระกูล เริ่มเข้าสู่วงการจากการเป็นพยาบาลประจำที่โรงพยาบาลหนองคาย จากนั้นได้มีโอกาสเข้าประกวดนางงามตามภูมิภาคเพื่อหารายได้พิเศษ เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัว จนกระทั่งมีคนแนะนำให้เข้าสู่เวทีประกวดนางงามในเวทีระดับประเทศ จ๋าได้เข้าร่วมประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในชื่อตอนประกวดจ๋าอายุ ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบห้า สามสิบห้า พกพาคุณสมบัติพยาบาลจากหนองคาย ด้วยบุคลิกภาพที่โดดเด่น เธอถูกจับตามองในฐานะตัวเต็งของการประกวดในทันที ในรอบตอบคำถามเธอตอบเอาชนะใจกรรมการว่าถ้าให้เลือกสามอาชีพ ครู แพทย์ นักธุรกิจ อยากทำอาชีพอะไรเพราะอะไร จ๋าตอบค่อนข้างดี เธอตอบว่าอยากเป็นแพทย์ เพราะจ๋าเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลในต่างจังหวัด หลังตอบคำถามเสร็จเธอก็ได้รับเสียงปรบมือดังกึกก้องในทันที ผลการประกวดเธอคว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่งมิสไทยแลนด์เวิลด์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ มาครอง แล้วเธอยังพ่วงตำแหน่งสาวผมสวยมาครองอีกหนึ่งรางวัลใหญ่จากสปอนเซอร์อีกด้วย ภายหลังหนึ่งปีถัดมาจ๋าถูกคัดเลือกให้เป็นมิสไทยแลนด์เวิลด์ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นตัวแทนสาวไทยเข้าประกวดมิสเวิลด์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แทนตำแหน่งมิสไทยแลนด์เวิลด์ที่ว่างเว้นไปจ๋าพกพาความมั่นใจเข้าชิงชัยกับสาวงามจากนานาประเทศ และเธอก็ได้รับความสนใจจากสื่อท้องถิ่นในประเทศเจ้าภาพมาไม่น้อย หลังจบภารกิจนางงามจ๋าผันตัวเองเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัว รับงานถ่ายแบบเล่นละคร แต่บทบาทที่เด่นๆของเธอคือพิธีกรรายการมาสเตอร์คีย์ ปัจจุบันแม้ว่าเธอจะจบบทบาทพิธีกรรายการมานับสิบปีแล้ว แต่เมื่อพูดถึงรายการเกมโชว์ชื่อดังมาสเตอร์คีย์ยุค เก้าสิบ แล้ว หลายคนมักจะนึกถึง ทำไมถึงออกจากรายการ ตอนนั้นมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งโทรมาบอกจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบรายการ จ๋าเองมีงานประจำทำอยู่ข้างนอก จ๋าเปิดร้านทำให้เราหมกมุ่นจิตใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่กับงานข้างนอก แต่คิดว่าหลักเป็นจากตัวจ๋าที่จ๋าไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้ใส่พลังลงไปกับงานที่เราทำ วิญญาณของเราไม่ได้อยู่หน้าจอ มันอาจจะมีคำพูดหรือการกระทำบางอย่างที่เราไม่ได้คิด จ๋าเป็นคนมีจุดอ่อนอันนึงคือทำอะไรจ๋าโฟกัสอันนั้นนานๆ เขาบอกปรับรูปแบบใหม่หมดเลย รวมถึงตัวพิธีกรด้วย แต่คนอื่นอยู่ เอาจริงๆเราก็ช้านะไปสักชั่วโมงเหมือนกัน เพราะว่ารายการนี้เราทำมานาน แต่เราก็ต้อง move on แล้วเพิ่งคลอดลูกไม่นานด้วย ก็ต้องไปต่อ ดูแลร้านอาหารและลูกเต็มร้อยเลย